วันนี้วันเกิดนะคะ ก็เลยมาปล่อยปลาค่ะ มาปล่อยปลากันนะคะ
เนี่ยไปไม่ทันนะ
มีกบ ขอให้สิ่งไม่ดีไป วันนี้วันเกิดค่ะก็เลยอยากจะปล่อยปลา ขอให้สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับเราแล้วก็ขอให้สิ่งไม่ดีไหลไปนะคะ ขอให้ปลอดภัยขอให้ มีคนดีๆใช่ไหม มาให้อาหารปลาด้วยนะคะ